ที่บอกว่าเวลาเห็นภาพในอดีตแล้วเราก็แบ่งเป็นสองอย่างนะคะสองจิต ให้เราเนี่ย เรียกตัวเองในอดีตกลับมาอยู่ปัจจุบัน ทั้งในเรื่องของ ความเป็นสมาธิมนุษย์และก็เรื่องของจิตวิญญาณในการตัดกรรมนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าสู่นิพพานได้ง่ายขึ้น ก็คือ เมื่อเราเห็นภาพในอดีตเนี่ยให้เรา หลับตาหรือว่าสำหรับคนคิดมากก็ใช้ได้นะคะวิธีนี้ เมื่อเราเห็นภาพในอดีตเข้ามาปุ๊บ เราหลับตาเหมือนกระพริบตาธรรมดาค่ะไม่ต้องเหมือนทำตัวเหมือนผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนคนกระพริบตาธรรมดากระพริบและพูดในใจว่ายกออก ยกออกอย่างเงี้ยค่ะยกออกแรกก็คือยกออกคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ยกเขาออก เพื่อที่จะให้จิตของเขาที่ผูกกับเราเนี่ยกลับไปอยู่กับเนื้อกับตัวเขาด้วย และก็ จิตที่สอง ก็คือการเรียกตัวเรา ในระหว่างที่เราบอกยกออกเราก็เรียกตัวเราด้วยว่าให้กลับมานะมาอยู่กับปัจจุบันมานิพพานด้วยกันมามีความสุขด้วยกัน ก็คือให้เราทำอย่างนี้ค่ะ และในทางความเป็นมนุษย์ในทางหลักของร่างกายสมองและวิทยาศาสตร์ เมื่อเราหลับตา ลืมตาขึ้นมา ภาพที่เราคิดอยู่ก็คือนั้นเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหมคะแต่เมื่อเราลืมตาปุ๊บ เราก็จะเห็นสิ่งของตรงหน้า นี่คืออันนี้แบบนี้นี่คือสมุด นี่คือที่นี่ มันทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ นี่คือวิธีการที่จะ ทำยังไง ในการที่เราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และก็ มันพ่วงด้วยกับการที่เราเห็นภาพในอดีตก็คือผูกกันใน มิติดึกดำบรรพ์ก็คือมิติของการที่มีบุญบาปเวรกรรม นี่คือวิธีของ นิพพานนะคะนี่วิธีของผู้ที่เข้าสู่นิพพานแล้วแล้วก็วิธีที่ทำเนี่ย มันช่วยได้ในทุกๆศาสตร์เลย ทั้งวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ร่างกายสมอง และก็บุคลิกภาพในการทำโดยที่เราไม่ต้องแสดงอาการเป็นคน เหมือน พวกเหนือมนุษย์เราไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ การเหมือนเหนือมนุษย์จริงๆเนี่ยก็คือการที่เราทำอะไรเหมือนคนปกติได้ โดยที่ คนอื่นมองแล้วไม่ได้ผิดปกติ นี่แหละค่ะคือวิธีการทำ ที่ถูกต้องและก็ดีที่สุดนะคะการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทำอย่างไรทำอย่างนี้นี่แหละค่ะ